โอนรอบที่ 2สำหรับผู้ที่ผ่านเกณฑ์รอบแรก รับเงินเดือนที่ 1 เมษายน และเดือนที่ 2 พฤษภาคมจำนวน 10,000 บาท จะได้รับเงินอีกจำนวน 5,000 บาทอีก 1 เดือน หรืออีก 1 รอบวันไหน ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังทุกท่านครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับช่อง HR Channel ช่องที่ให้ความรู้ข่าวสารทั่วไป และสาระน่ารู้ที่เป็นประโยชน์ต่อท่านผู้ชม ต่อท่านผู้ฟังนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ยังคงเป็นการอัปเดตข่าวสารทั่วไป และสาระน่ารู้ที่เป็นประโยชน์สำหรับโครงการเยียวยารับเงิน 5,000 บาท จากทางรัฐบาลสำหรับโครงการเราไม่ทิ้งกันอีกเช่นเคยนะครับ สำหรับเดือนหน้านะครับ เดือนมิถุนายน 2563 ตั้งแต่วันที่ 1 เป็นต้นไป ทางกระทรวงการคลังจะได้ทยอยโอนเงินให้สำหรับผู้ที่ได้รับเงินรอบแรก เดือนที่ 1 และเดือนที่ 2 รวม 2 เดือนควบจำนวน 10,000 บาท ให้ได้รับเงินอีกครั้งที่ 2 ของเดือนที่ 3 เพิ่มอีกจำนวน 5,000 บาทแล้วนะครับ สำหรับเงินของเดือนที่ 3 ครั้งที่ 2 จะได้รับวันไหน อย่างไรสำหรับคลิปนี้มีคำตอบมารับชมคลิปรายละเอียดในคลิปได้เลยนะครับ และก่อนที่ท่านจะเข้ารับชมคลิป รับฟังคลิป อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์ กดติดตามรูปกระดิ่ง Subscribe สีแดง เพื่อท่านจะได้รับชมคลิปใหม่ๆ ของทางช่อง HR Channel ก่อนใคร และที่สำคัญนะครับ การกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามของท่าน ถือเป็นกำลังใจที่ดีที่สุดสำหรับการพัฒนาปรับปรุง ในการจัดทำคลิปใหม่ๆในครั้งต่อไป ได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวนะครับ มารับชมรายละเอียดเพิ่มเติมในคลิปได้เลยนะครับ สำหรับเดือนพฤษภาคมตั้งแต่วันที่ 1 จนถึงปัจจุบัน ทางกระทรวงการคลังได้ทำการโอนเงินงวดที่ 2 ให้กับผู้ที่ผ่านเกณฑ์และได้รับเงินงวดที่ 1 เดือนที่ 1 เพิ่มอีกจำนวน 5,000 บาทแล้วนะครับ สำหรับเดือนหน้านะครับ เดือนมิถุนายนตั้งแต่วันที่ 1 เป็นต้นไป ทางกระทรวงการคลังจะได้ทยอยการจ่ายเงิน โดยการโอนเงินเข้าบัญชีสำหรับผู้ที่ได้รับเงินรอบแรก งวดที่ 1 เดือนเมษายน และงวดที่ 2 เดือนพฤษภาคม ควบ 2 เดือน เป็นจำนวนเงิน 10,000 บาท ให้ได้รับเงินครั้งที่ 2 ของงวดที่ 3 ของเดือนมิถุนายน เพิ่มเติมอีกจำนวน 5,000 บาทกันแล้วนะครับ มาดูตารางประวัติการโอนเงินที่ผมได้ทำการวิเคราะห์ และนำเสนอเป็นตัวอย่างให้ดูกันเลยนะครับ จากภาพเมื่อท่านเข้าไปเช็คสถานะของท่านตรงปุ่มเช็คสถานะสีน้ำตาล ผ่านเว็บไซต์เราไม่ทิ้งกัน .com ท่านจะเจอภาพตาราง ประวัติการโอนเงินสำหรับท่านที่ได้รับเงิน และทางกระทรวงการคลังทำการโอนเงินให้ท่านหัวข้อสีฟ้า และพื้นสีฟ้าอ่อนที่ท่านคุ้นภาพกันอยู่นะครับ มาดูกันเลยนะครับ หากท่านได้รับการโอนเงินรอบแรก งวดที่ 1 เดือนที่ 1 และเดือนที่ 2 ควบ 2 เดือนจำนวนเงิน 10,000 บาท วันที่ทางกระทรวงการคลังทำรายการโอนให้ท่าน คือวันที่ 1 เดือนพฤษภาคม 2563 ท่านจะได้รับเงิน งวดที่ 2สำหรับเดือนที่ 3 เดือนมิถุนายน คือวันที่ 1 มิถุนายน เพิ่มอีก 5,000 บาทนะครับ หรือครบรอบ 1 เดือนนะครับ หากท่านได้รับเงินโอนวันที่ 2 พฤษภาคม ท่านก็จะได้รับเงินงวดที่ 2 วันที่ 2 เดือนมิถุนายน หากท่านได้รับการโอนเงินวันที่ 3 พฤษภาคม ท่านก็จะได้รับเงินงวดที่ 2 วันที่ 3 เดือนมิถุนายน และหากท่านได้รับการโอนเงิน วันที่ 5 พฤษภาคม ท่านก็จะได้รับเงินงวดที่ 2 เพิ่มเติม 5,000 บาท ภายในวันที่ 5 มิถุนายนนะครับ ซึ่งหากท่านได้รับเงิน หรือวันที่ทำรายการโอนเงินให้ท่าน วันไหนท่านนับไปอีก 30 วัน ท่านก็จะได้รับเงินภายในวันนั้นนะครับ มีบางท่านนะครับ เข้าไปเช็คสถานะแล้ว มีการแจ้งวันที่ทำรายการโอนเงินให้ท่าน เป็นที่เรียบร้อยแล้ว แต่เงินไม่เข้าบัญชีของท่าน ให้ท่านรีบไปเช็คที่ธนาคารต้นสังกัดของท่าน โดยด่วนเลยนะครับ เพื่อประโยชน์ของท่านอาจจะเกิดปัญหาขึ้นกับตัวท่านก็ได้นะครับ อย่างไรนะครับ ให้ไปติดต่อที่ธนาคารต้นสังกัดของท่านโดยด่วนนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์ต่อผู้ที่เข้ารับชม รับฟังคลิปนี้กันนะครับ และหากท่านคิดว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์ต่อท่าน อย่างไร กดไลค์กดแชร์ กดติดตาม Subscribe เพื่อรับชมคลิปใหม่ๆก่อนใครๆ และยินดีรับข้อเสนอแนะ ข้อติชม ข้อแนะนำสำหรับข้อเสนอแนะติชมแนะนำจะนำไปพัฒนาจัดทำคลิปในครั้งต่อไป ต้องขอขอบพระคุณทุกๆท่านนะครับ ที่เข้ารับชมคลิปและติดตามกันมาตลอด และกดไลค์กดแชร์ ขอบคุณอีกครั้งนะครับ ขอบคุณครับ